ประทับมรณะบทที่ 49 พฤติการณ์น่าคลางแคลงกระบี่ลมหวนนึกถึงแผนยืมดาบฆ่าคนของมันมิเพียงล้มเหลวยังถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรฆ่าคนของน้ำไห เพลิงโทสะทั้งมวลล้วนระบายใส่ท่งเทนขีกระบี่ลมหวนดึงกระบี่สั้นจากเข็มขัดหนังที่วางเอวมาสองเล่มเถลิงจ้องมองท่งเทนขีอย่างอาฆาตมาดหลายกล่าวว่า ผู้แซ่ท่งเราสองพบกันอีกคราแล้วท่งเทนขีกล่าวอย่างเยือกเย็น น่าเสียดายที่ท่านพลาดท่าเสียทีอีกครั้งกระบี่ลมหวนรั้งกระบี่สั้นทั้งสองเล่มขึ้นเค้นเสียงว่าเราฮูเห็นว่าเจ้าก้าวเร็วกว่าเหตุไป อาศัยท่านมีศักดิ์ศรีกล่าววาจาเช่นนั้นหรือกระบี่ลมหวนขุ่นแค้นอัดอกมิมีที่ระบายได้พอฟังจึงขยับข้อมือวูบหมายซัดกระบี่สั้นออกพันว่าเสียงเข้มแข็งแกร่งกร้าวดังว่าช้าก่อนขึ้นเสียงยังกังวานชายชราหน้าแดงสาดพุ่งลงจากไหล่เขามาเพ่งตามองท่งเทนขีกล่าวว่า ผู้แซ่ท่งหากเพิ่มเล่าฮูเข้าไปอีกคนหนึ่งมิทราบมีศักดิ์ศรีคู่ควรกล่าววาจาเช่นนั้นหรือไม่ ในเสียงกล่าวก้าวเนิบนาบเข้ามาแปดชายชราที่ด้านหลังก็เคลื่อนตามติดมาด้วยท่งเทนขีจับจ้องมองมันอย่างเยือกเย็นกล่าวว่า หากแม้ข้าพเจ้าคาดเดาไม่ผิด ท่านสมควรเป็นหนึ่งในสี่เฒ่าแห่งบูริม กล่าวเอียงจื้อกระมังชายชราหน้าแดงกล่าวเสียงทุ้มหนัก เจ้าคาดเดาไม่ผิดอาศัยเราสองมิทราบมีศักดิ์ศรีหักล้างกับท่งกงจื้อสักคาหรือไม่ ขอทานสำราญลมสอดคำขึ้น ใช้สองก้มลมหนึ่งออกจากยุติธรรมเกินไปขอทานเท่าขอเข้าร่วมด้วยชายชราหน้าแดงฉายาเก้าเอี้ยงจื้อ หัวรอดดังกังวานกล่าวว่า เล่าหูคาดเดาว่าท่านย่อมต้องยืนหยัดอยู่ฝ่ายท่งเทียนขี แล้วท่านไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันขอทานเท่าย่อมไม่ช่วยเหลือพวกท่าน อย่างนั้นกับยุติธรรมยิ่งเพียงแต่ ปลายตามายังท่งเทียนขีเอ่ยสืบต่อ แล้วท่านจะพิสูจน์ผลแพ้ชนะในตอนนี้หรือ ท่งเทียนขีเข้าใจจิตนามันดีจึงกล่าวหรือท่านยังมีวาจาใดคิดไข้กล่าว เกาเอียงจื้อกล่าวตรงๆว่า เล่าหูเห็นว่าการต่อสู้ของเราสองมีผลสะท้อนถึงสถานการณ์บูริมสมควรนัดแนะกำหนดเวลาหักหานกันท่งเทียนคีแค่นหัวเราะกล่าวว่า เพื่อที่ท่านสามารถอาศัยโอกาสนี้ทวงถามซากศพที่สูญเสียไปกับคืนมากะมัง เจ้าเห็นว่าเล่าหูมีความจำเป็นเช่นนั้นท่งเทียนขีเน้นเสียงว่า ซากศพแม้ไม่มีประโยชน์แต่สามารถอาศัยซากศพเป็นเครื่องตัดสินว่าภายหน้าสำนักน้ำไหทะเลใต้จะร่วมมือกับผู้ใด กล่าวเอียงจื้อสถานใจวูบแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้ากล่าวว่า มิว่าภายหน้าสำนักน้ำไห ร่วมมือกับฝ่ายใด ล้วนไม่เป็นประโยชน์ต่อเจ้า เราหาแยแสสนใจขุมกำลังของน้ำไหไม่ มิเช่นนั้นก็ไม่เสนอซากศพซีเสียงบูแห่งน้ำไหต่อสำนักเล้งสัว กระบี่ลมหวนแค่นเสียงสอดคำขึ้น สักวันหนึ่งสำนักเล้งสัวจะร่วมมือกับน้ำไหไล่ล่าเจ้าจนมีที่ยืนหยัดทรงกายท่งเทนคีแค่นหัวนอกกล่าวว่า หากแม้สำนักน้ำไหมีความสามารถเช่นนั้นจริงพรรคท่านต้องถูกล้มร้างไปก่อนไม่มีวันเห็นวันนั้นได้ทั้งนี้เพราะผู้ที่สังหารซีเสียงบูหาใช่เราไม่กระบี่ลมหวนกระชากเสียงว่า เจ้ามีเจตนาป้ายผิดชัดๆท่งเทนขีกล่าวเสริมขึ้น เพราะเหตุนี้พรรคท่านต้องการช่วงชิงซากศพคืนมาจึงสามารถแก้ไขกับกายสถานการณ์เกาเอียงจื้อกล่าวเสียงทุ้มหนัก เห็นได้อย่างไรกัน ความนี้ท่านย่อมรู้ซึ้งกระจ่างกว่าเราหากแม้น้ำไหล้วนยึดถือข้าพเจ้าและพรรคสยันจันทาเป็นศัตรูย่อมเห็นว่าข้าพเจ้าโดดเดี่ยวลำพัง ดังนั้นทุ่มเทกำลังสำคัญล้มล้างพรรคท่านก่อนจากนั้นจึงมุ่งหวังจัดการข้าพเจ้าวาจาประดานี้แม้กล่าวอย่างเช่มชาเนิบนาบแต่สถานจิตใจเก่าเอียงจื้อและกระบี่ลมหวนจดริกคิดไม่ถึงว่าความคิดอ่านของบุรุษหนุ่มนี้กลับลึกซึ้งป่านนี้เก่าเอียงจื้อเพ่งตาคมวาวราวอาวุธจับจ้องมองหน้าท่งเทนขีไปเวลานานจึงกล่าว ผู้แซ่ทงเล่าหูตอนนี้รู้สึกว่าการดำรงคงอยู่ของเจ้ายังเป็นผลคุกคามต่อพรรคเรามากกว่าสำนักเหลียงสัวน้ำไหร่วมมือกันเสียอีกท่งเทนขีกวาตามองมันสองอย่างเย็นชาแวบหนึ่งกล่าวว่า น่าเสียดายที่ขุมกำลังของสองท่านตอนนี้ยังไม่เพียงพอต่อการกำจัดข้าพเจ้าเกาเอียงจื้อแม้สำนึกว่าท่งเทียนขีกล่าวไม่ผิดแต่ไม่ยอมรับขบคิดแล้วกล่าว เจ้าทราบหรือไม่ว่านี่เป็นเขตการปกครองของผู้ใดท่งเทียนขีกล่าวอย่างเฉยชา ก่อนที่ท่านจะจากไปต้องการกอบกู้หน้ากลับคืนกระมังเก่าเอียงจื้อฟังจากน้ำคำท่งเทนขีเข้าใจว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ต้องการหักล้างกันในวันนี้จึงกล่าว ความนี้เจ้ามีศักดิ์ศรีถามไถ่ หากเจ้าแน่ใจว่าข้อสันนิษฐานที่ผ่านมาไม่ผิดพลาดเห็นว่าพวกเราเกรงกลัวเจ้าจริงก็ลงมือได้ ข้าพเจ้าเห็นว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา อย่างนั้นเล่าหูมิอาจน้อมสนองสืบไปเบื่อหน้ามายังกระบี่ลมหวนกล่าวว่า พวกเราไปกันเถอะกระบี่ลมหวนแม้ไม่ก่อกิ้งเทียบเท่าเก่าเอียงจือแต่ก็ท่องเที่ยวในวงนักเลงเป็นเวลานานเห็นท่งเทนขีมีพวกพ้องเข้มแข็งได้แต่ข่มกั้นโทสะไว้กล่าวว่า ผู้แซ่ทงในเวลาอันใกล้เราสองต้องได้พบกันจบคำหันกายไปยังไหล่เขาพร้อมกับเก่าเอียงจือท่งเทนขีมิได้ขัดขวางเพียงกล่าวว่า สองท่านยังไม่ได้นัดแนะกำหนดเวลาไว้เก่าเอี้ยงจือไม่เดี๋ยวหน้ากลับเน้นเสียงว่าในสายตาเล่าหูพวกเจ้าเป็นนกในกรงตะภาพในไหมิจำเป็นต้องแนะกำหนดเวลาท่งเทนขีหัวเราะอย่างเย็นชา มิทราบกรงนกนี้กว้างขวางสักเท่าใดเก่าเอี้ยงจือสาดพุ่งกายขึ้นบนไหล่เขาพางกล่าว ไม่เกินรัศมี100 ลี้ ในเสียงกล่าวกระบี่ลมหวนและชายชราทั้งแปดโลนโลดแล่นติดตามไปขอทานสรานลมระบายลมหายใจยาวๆทาง1,000 บาดแผลบริเวณต้นแขนทางหนึ่งกล่าวว่า มรสุมระลอกนี้นับว่าสงบลงชั่วคราวเด็กน้อยขอทานเท่าเพียงเสียดายแทนเจ้าที่ปล่อยให้โอกาสดีงามผ่านพ้นไปท่งเทนขีกล่าวเสียงราบเรียบ ผู้โสเห็นว่าสมควรล้างเก่าเอี้ยงจื้อและพวกไว้ มิผิดคำนวณตามสภาพการเมื่อครู่พวกมันมีเปรียบกว่าชัดๆใหญ่ไม่ได้ดอนกำลังพักสยันจันทาไว้ท่งเทนขีกล่าวเสียงเนิบนาบผู้เยาว์เห็นว่าพวกเราแม้มีเปรียบกว่าแต่ไม่แน่นักว่ารั้งมันสองไว้ได้ หากเกิดการหักล้างขั้นแตกหักกับมันสองจนพวกมันทุ่มเทกำลังพักสยันจันทาในละแวกนี้มาจัดการพวกเราสำนักเล้งสัวก็สามารถตักตวงผลประโยชน์ได้ขอทานสำราญลมสถานใจวูบจากนั้นหัวเราะดังยาวนานกล่าวว่า ขอทานเท่าเลื่อมใสภูมิปัญญาเจ้าจริงๆเพียงแต่ความนึกคิดของเจ้าแม้ดีพร้อม แต่ขอทานเท่าเห็นว่าเมื่อครู่เจ้าก็ทำเรื่องผิดพลาดไปประการหนึ่ง ผู้โสหมายถึงเรื่องทำร้ายซีเสียงหมู มิผิดเด็กแซ่ซีแม้มีความผิดสมควรตายแต่คำนวณตามสถานการณ์เจ้าไม่ควรเพราะศัตรูเข้มแข็งเยี่ยงน้ำไหขึ้นท่งเทนขีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่า ผู้โสเห็นว่าสมควรรับเงื่อนไขมัน พวกเราไม่ควรทำร้ายมันถึงแก่ชีวิตเรื่องเพราะขุมกำลังสำนักน้ำไห เข้มแข็งแกร่งกร้าวจริงๆวาจากล่าวคลุมเครือมีต่อคำถามท่งเทนขีตรงๆเดี๋ยวนี้ทั้งสี่ล้วนมีสีหน้าไม่พอใจเพียงไม่กล่าวออกมาท่งเทนขีเคารพขอทานสำราญลมเป็นผู้อาวุโส แม้ว่าไม่พอใจแต่ก็ก้ำกลืนไว้กล่าวว่า ในความเห็นผู้โสเล่า สีเสียงวูไม่ได้จบชีวิตในเงื้อมือเจ้าสำหรับเรื่องนี้สำนักเล้งสัวย่อมต้องแพร่กระจายออกไปพวกเราสมควรเร่งรถสู่ทะเลน้ำไห อธิบายข้อเท็จจริงของเรื่องราวก่อนคนในสำนักเล้งสัวแม้ไม่อาจสร้างสัมพันธ์ไมตรีกับน้ำไหอย่างน้อย ก็ไม่เพราะศัตรูเข้มแข็งเช่นนี้ขึ้นท่งเทนคีสายหน้ากล่าวว่า เรื่องของผู้เยาว์ไม่ต้องการยืมมือผู้อื่นกระทำแทน เจ้าแน่ใจว่ารับสถานการณ์ได้ ผู้เยาว์แม้รับสถานการณ์ไม่ได้ ก็ไม่ยอมขอความช่วยเหลือจากสำนักน้ำไห ขอทานสำราญลมกล่าวอย่างไม่พอใจ เจ้าลำพองเกินไปแล้วเว่ยชุนงิมไม่อาจอดรนทนได้แต่แรกพันสอดคำขึ้น คนต่างมีปณิธานของตัวผู้โสไม่อาจคุกคามบังคับผู้อื่นได้ เราในงามงังเง็กหมุยนับแต่ฟังมันบอกว่าท่งเทนขีสมควรรับปากเงื่อนไขซีเสียงบู ก็พอใจตลอดมากล่าวเสริมว่า อย่าว่าแต่ผู้โสไม่เคยยอมสรุปต่อผู้ใดมาก่อนหากรุดไปปรับความเข้าใจกับน้ำไหใหญ่ไม่ใช่ลดศักดิ์ศรีตัวเองขอทานสำราญลมอับจนถ้อยคำกระชากเสียงว่าพวกเจ้าเข้าใจอันใดห้ามมิให้สอดปากคำเพ่งตามองหน้าท่งเทนขีคาดคันว่าเทียนขีเจ้าจะเดินทางสู่น้ำไหหรือไม่ท่งเทนขีก้าวอย่างจริงจัง นับแต่ผู้เยาว์ออกท่องเที่ยวเพียงยกย่องท่านเป็นผู้โสคนเดียว อย่างนั้นประเสริฐแท้พวกเราเริ่มเดินทางสู่น้ำไหเถอะท่งเทนขีกล่าวโดยไม่ขบคิดผู้เยาว์ไม่ไป ขอทานสำราญลมหน้าแปรเปลี่ยนไปคล้ายกับจะอาละวาดออกแต่แล้วพยายามก้ำกลืนไว้กล่าวว่า เอาเถอะเห็นแก่ไมตรีที่มีอยู่กับสหายเก่าก่อนขอทานเท่ายังคงให้ความช่วยเหลือเจ้าเร่งรุดสู่น้ำไหเพียงลำพังหากแต่เรารุดไปปรับความเข้าใจเจ้ากับข้าคนของน้ำไหความสัมพันธ์ของเราสองก็เป็นอันขาดสะบั้นไป หันกายไปแล้วเอ่ยสืบต่อ สำหรับเหล่านี้ทั้งสามขอทานเท่านับว่าส่งมอบต่อเจ้าแล้วจบคำพงปาดไปยังไหลเขาเบื้องหน้าท่งเทนขีสืบเท้าไปโพ่งว่าผู้โส ยามนั้นขอทานสราญรมและลิ้วลงมนไหลเข่าแล้วกระทั่งศีรษะก็ไม่เบือนกลับพุ่งปาดไปจนลับตาสีหน้าท่งเทนคีปรากฏแววเสียใจขึ้นวูบแม้ว่านับแต่แรกพบขอทานสราญรมบนเกาะเทพเจ้าจบจนบัดนี้ยังไม่ทราบความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างขอทานสราญรมกับฮุดซิมเซี่ยงซือผู้เป็นพี่ใหญ่ของห้าเท่าและหัตถ์โลหิตหุนคง แต่ตนก็ให้ความเคารพมันตลอดเวลามีเพียงครานี้ที่ฝืนคำสั่งมันหวยชุนงิมพันเก้าชดช้อยมาก้าวเสียงแผ่วเบา ท่านวุ่นวายใจเพราะปัญหาขัดแย้งครานี้หรือท่งเทียนคียังคงเพ่งมองทิศทางที่ขอทานสำราญลมหายรับตาไปไม่ได้เบือนหน้ามาปากกล่าวว่า ข้าพเจ้าสมควรเชื่อฟังมันจึงถูกต้อง อย่างน้อยมันน่าเป็นผู้โสเพียงคนเดียวของข้าพเจ้า ยามนั้นดาวงามอีกสามนางล้วนสาวท้ามาหวยชุนงิ้มสายหน้าพางกล่าวว่า ท่านไฉนจึงเชื่อถือมันป่านนี้ ท่งเทนขีเบือนหน้ามากล่าวว่า เนื่องเพราะท่านมิเข้าใจมันจึงไม่เชื่อถือมัน แล้วท่านเข้าใจมันสักปานใด ท่านก็เพียงทราบจากคำเล่าลือว่ามันเป็นตัวประหลาดแห่งยุค นอกจากนี้ท่านล่วงรู้เรื่องราวใดเกี่ยวกับตัวมันอีกท่งเทนคีอึ้งไปวูบมิอาจกล่าววาจาใดได้หวยชุนงิ้มกล่าวด้วยความกังวล ท่านเชื่อมั่นมันปานนี้ข้าพเจ้าช่างห่วงใยกังวลแทนท่านนักในฐานะผู้สังเกตการอยู่ด้านข้างข้าพเจ้ารู้สึกว่ามันคล้ายมีจุดมุ่งหมายลี้ลับใดเกื้อแฝงต่อท่านเราดีงามงังเงกหมุยงังเงกเอียงโบยหงเหลงพอฟังพากันโพ่งว่า พวกเราก็สังหรณ์ใจเช่นนั้นท่งเทนขี้งงงันวูบคิดไม่ถึงว่าขอทานสำราญลมชักนำดนตรีงามทั้งสามเข้าไปดินตรงงวนพวกนางกับมีคติต่อมันต่างกล่าวว่า พวกท่านต่างก็เห็นเหตุการณ์บนเกาะที่พระเจ้าฉะไหนไม่เชื่อถือมันด้วย ดาวงามงังเงกหมุยกล่าวอย่างจริงจัง ขณะที่ท่านสนนากับมันเมื่อครู่ข้าพเจ้าได้หวนนึกทบทวนเหตุการณ์บนเกาะที่พระเจ้าเที่ยวหนึ่งตอนแรกมันทำความรู้จักกับท่านเพราะเห็นพลังฝีมือท่านสูงล้ำกว่ามัน ภายหลังพักจันทาทุ่มเทกำลังบุกเกาะเทพเจ้ามันกับทวงเวลาจนท่านหวนกลับมาจึงลงมือ และไม่ได้ทำร้ายคนของพรรคจันทาแม้สักคนเดียวเหล่านี้ไหนเลยสามารถยืนยันความบริสุทธิ์ใจของมันท่งเทนขีแม้รู้สึกว่ามีเหตุผลแต่ยังไม่อาจโยกคอนความเชื่อมั่นของตนที่มีต่อขอทานสราลมกล่าวว่า หากมันคิดปิดชีวิตข้าพเจ้าข้าพเจ้าคงไม่อาจมีชีวิตถึงบัดนี้ได้ งังเงกเอี้ยงกล่าวว่า หากแม้นเพียงคิดประทุษร้ายท่านก็ไม่ต้องเปลืองสมองป่านนี้ หากมิคิดปิดชีวิตเราข้าพเจ้าก็นึกไม่ออกว่าตัวเองมีที่ใดควรคู่การให้มันแซงไปสนิทชิดใกล้เช่นนี้เดาในงามงางเงกเอียงกล่าวเสียงนุ่มนวลว่า เทียนคีท่านลืมเลือนว่าพลังฝีมือของท่านเองสูงล้ำจนน้อยคนที่ทัดเทียมเปรียบติบ ดังนั้นหากปรารถนาสิ่งใดในตัวท่านมีแต่สร้างความเชื่อถือแก่ท่านจากนั้นจึงลงมือท่งเทนขีใจสั่นสะท้านแต่ก็ถูกความคิดอีกประการหนึ่งประดังขึ้นลบล้างความคลางแคลงใจกล่าวว่า พวกท่านติดตามมันเข้าสู่แผ่นดินตงง้วน หากคิดสยบข้าพเจ้าบีบบังคับให้คอยตามมันคงควบคุมพวกท่านไว้เป็นตัวประกันแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้เท่าก็ตีแผ่ไมตรีที่ท่งเทนขีมีต่อเราเรานีหากแม้นพวกนางสุกสยบไว้จริงท่งเทนขีก็ต้องคอยตามแล้วในงามงังเงกหมุยงังเงกเอียงบวยหงเหลงล้วนแย้มยิ้มอย่างปลาบปลื้มประโลมใจแต่ความห่วงใยกังวลต่อท่งเทนขียังไม่สลายคาย ล้วนหลอนรุ่มกระวนกระวายยิ่งท่งเทนขีกล่าวอีกว่า นี่ล้วนเป็นข้อสันนิษฐานของพวกท่านภายหน้าสภาพความจริงคงยืนยันว่าพวกท่านเข้าใจผิดไป ดาวนิงามงังเงกหมุยแม้อยู่ร่วมกับท่งเทนขีไปรายช่วงสั้นๆแต่รู้สึกถึงนิสัยใจคออีกฝ่ายว่าไม่ยอมเปลี่ยนความตั้งใจโดยง่ายดายต้องถอดถอนใจกล่าวว่า เทียนคี นี่ไม่ใช่ข้อสันนิษฐานหากแต่เป็นลางสังหรณ์อันน่าสะพรึงกลัว มาดแมนพวกเรายังไม่มีหลักฐานยืนยันอคติของขอทานสำราญลม แต่ใคร่ขอวิงวอนท่านภายหน้าหากพบพานมันให้ระมัดระวังด้วยท่งเทนคีจับจ้องมองเขาหน้าอันร้อนรุ่มกังวลของพวกนางทั้งสี่แม้รู้สึกว่าพวกนางห่วงใยเกินกว่าเหตุแต่ก็ไม่อาจตัดใจกล่าวอะไรได้รับคำว่าตกลงภายหน้าข้าพเจ้าจะคอยระมัดระวังพางเบินสายตาห่างจากพวกนาง แงนมองท้องฟ้าพันเห็นดงไม้บนไหล่เขาด้านตรงข้ามปรากฏสกุณาฝูงหนึ่งโผบินขึ้นสู่ท้องฟ้าไขรับความตื่นตระหนกอันใดท่งเทนคีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยตาสาประกายเจิดจ้าวาววับ มุมปากปรากฏรอยยิ้มที่คาดคำนวณไม่ออกขึ้นหวยชุนงิ้มแงนหน้ามองท้องฟ้ากล่าวว่า พวกเราสมควรไปจากที่นี้เสาะหาสถานที่พักผ่อนแล้วท่งเทนคีไปตาไปยังดงไม้บนไหล่เขาแถบนั้นอีกแวบหนึ่งกล่าวอย่างเฉยชา พวกเราก็เสาะหาตัวเมืองในละแวกใกล้เคียงพักผ่อนเถอะ หวยชุนงิ้มกล่าวว่าที่นี้อยู่ใกล้กับตัวเมืองชวงสัวติ่นที่สุดแต่ในที่นั้นมีสาขาพักเซียนจันทาอยู่แห่งหนึ่งข้าพเจ้านำทางจบคำวิ่งตะบึงขึ้นสู่ไหล่เขาด้านหนึ่งท่งเทนคีชักชวนนี้อีกสามนางติดตามไป หวยชุนงิมคุ้นเคยกับทะเลละแวกนี้เป็นอย่างดีพอขึ้นสู่ไหล่เขาโลดและระยะหนึ่งปรากฏยอดเขาลูกหนึ่งตั้งตะงานขวางหน้า บนยอดเขาปรากฏหมู่ไม้ไผ่สนรกครึมมีอาณาเขตยาวไกลหลายสิบลี้หวยชุนงิมอธิบายว่า พอข้ามยอดเขาลูกนี้เบื้องล่างเป็นแม่น้ำสายหนึ่งหากไม่ข้ามแม่น้ำต้องอ้อมไปทางขวาระยะทาง30ลี้ท่งเทียนขีตากระจ่างวูบกล่าวว่า แม่น้ำกว้างประมาณเท่าใด ประมาณ40วาอย่างนั้นพวกเราไปดูกันเถอะ ภายใต้การนำทางของหวยชุนงิมทั้งห้าพากันเร่งรุดขึ้นสู่ยอดเขาลูกนั้นพอข้ามยอดเขามาอาทิตย์สุริยาก็เคลื่อนคอยถึงขอบฟ้าประจิมเชิงเขาเบื้องหน้าปรากฏแม่น้ำสายหนึ่งทอดขวางหน้ากระแสน้ำเชี่ยวกรากยากทะยานข้ามไปโดยงามงังเงกหมุยและพวกทั้งสามงงงันวูบหวยชนงิมก็ไม่มั่นใจว่าสามารถข้ามไปเบื่อหน้ามากล่าวกับท่งเทียนคีว่า พวกเราจะข้ามฟากอย่างไร ท่งเทียนคีเหลียวหน้าไปยังดงไม้ที่เบื้องหลังแวบหนึ่งกล่าวว่าพักผ่อนสักครู่แล้วค่อยว่ากล่าวกันบอยหงเหลงไรเร่มารยาค่อนข้างบริสุทธิ์ใจกว่าอดกล่าวไม่ได้ว่า กระแสน้ำเชี่ยวกรากรุนแรงกว้างถึง40วามีเพียงไม่อาจทะยานข้ามในคราเดียวแม้เหว่งเศษไม้เป็นที่อย่างเท้าส่งกายกลางลำน้ำ ก็ถูกใส่น้ำกระแทกกระจายไปท่านสมควรบอกวิธีข้ามแม่น้ำต่อพวกเราก่อนท่งเทียนขีกล่าวเสียงราบเรียบ ท่านไม่ต้องร้อนรนไปยังมีคนร้อนรุ่มกว่าพวกเราอีก ดาวในงามทั้งสี่งงงันวูบถามโพ่งว่า มีคนผู้ใดกันท่งเทียนขีไม่ตอบคำหันล่างช้าๆไปยังดงไม้เชิงเขากล่าวเสียงเย็นชาสหายสมควรปรากฏกายแล้วไม่เช่นนั้นพวกเราพอข้ามแม่น้ำไปท่านใหญ่ไม่ใช่ต้องชมดูด้วยความผิดหวังดาวงามทั้งสี่พากันหมุนกายกลับยืนเรียงรายเป็นแถวเดียว อยู่สองฝากข้างท่งเทนขีกระแสเสียงท่งเทนขีเพิ่งขาดหายในดงไม้ที่ห่างไป5 วาพำนาเกิดเสียงแค่นหัวเราะอย่างเย็นชาขึ้นพอกล่าวว่า ยี่เอียยกย่องตัวเองเป็นนายที่สองคิดเฝ้าดูท่านลงสู่ปรภพต่างหากจบคำเงาคนถลันวูบขายอินทรีโผล่พุ่งลงจากฟ้าและเลี้ยวลงที่เบื้องหน้าคนทั้งห้าห่างกันเพียง1 วาดาวในงามทั้งสี่ล้วนมีสีหน้าตื่นเต้นตึงเครียดคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามสามารถเล้นกายเข้ามาในรัศมี5 วาโดยไม่ถูกพบเห็นเพียงได้วิชาโตเบาก็สุดที่นักสู้ธรรมดาทัดเทียมเปรียบติดได้ท่งเทนขีเงยหน้ามองเห็นฝ่ายตรงข้ามอายุประมาณ 25-26 คิ้วดกหนาตาโปนโต ปากกว้างเข่ารกขึมสวมใส่ชุดรัดกุมไม่มีแขนเสื้อเผยเห็นท่อนแขนอันเบิกเบิน อาภรณ์ชุดเงินระยับตัดกับผิวกายนอกร่มผ้าซึ่งเป็นสีน้ำตาลขำเป็นบุคลิกอันเหี้ยมหาญราวกับหล่อหลอมจากเหล็กท่งเทนคียิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าท่านลุดมาตามคำสั่งบงการกระมังบุรุษชุดเงินกล่าวเสียงเย็นชา ยี่เอี้ยมาได้อย่างไรหามีส่วนสัมพันธ์กับเจ้าท่งเทนคีส่งเสียงดังอือกล่าวว่า อย่างนั้นเป็นความสัมพันธ์อันใดทำให้ท่านสะกดติดตามพวกเราตั้งแต่พื้นที่ลาดต่ำแถบนั้นยบจนถึงที่นี้บุรุษชุดเงินงงงันวูบคิดไม่ถึงว่าก่อนหน้าที่มันจะสะกดรอยตามมาก็ถูกท่งเทนคีพบเห็นแต่แรกที่แท้เมื่อครู่ท่งเทนคีเหลือบเห็นฝูงสกุณาโบยบินเตลิดขึ้นจากดงไม้แสดงว่ามีคนเล้นกายเข้าไป ดังนั้นเงียหูสดับฟังซุ้มเสียงผิดปกติทางเบื้องหลังก็แววเสียงชายเสื้อปะทะลมอย่างแผ่วเบาจริงๆ จึงหยุดยั้งการเดินทางแต่กลางคันบุรุษชุดเงินสำรวจดูท่งเทนคีตลบหนึ่งกล่าวว่า เจ้าคือใครท่งเทนคีกล่าวเสียงเย็นชา เราคือเรา บุรุษชุดเงินกระชากเสียงว่ายี่เอี้ยกำลังถามนามของเจ้าท่งเทนคีแค่นหัวเราะกล่าวว่าการก่อนท่านคงคุ้นเคยกับการกล่าววาจาเยี่ยงนี้แต่ครานี้ใช้ผิดเป้าหมายแล้วบุรุษชุดเงินตาสาปกายเกลี้ยกราดเสิร์ฟเท้ามาก้าวใหญ่กล่าวว่า เจ้าทราบหรือไม่ว่ายี่เอี้ยเป็นใครท่งเทนคีกล่าวอย่างเหยียดหยาม นั่นหามีความสัมพันธ์กับข้าพเจ้าไม่ เจ้าผู้เยาว์คิดหาที่ตายหรือไร วาจาประโยคนี้สมควรให้ข้าพเจ้ากล่าวแทนจึงถูกต้อง บุรุษชุดเงินตาทอประกายอำมหิตตวัดสองมือขึ้นหมายลงมือแต่คล้ายฉุกใจคิดพันหมุนกายกลับ ยื่นสองแขนออกโอบต้นไม้ใหญ่ยาวเท่าปากจานต้นหนึ่งตวาดก้องร้องขึ้นออกกำลังกระชากคราหนึ่งต้นไม้พันถูกถอนขึ้นมาทั้งรากทั้งโคนหวยชุนงิ้มขายฉุกใจได้คิดร้องพ่องอย่างตื่นตระหนก ท่านคือเงินกะเหลงมังกรเกาะเงิน ในกิมเงินนอกกะเหลงสองมังกรเกาะทองเงินบุรุษชุดเงินขวางต้นไม้ใหญ่ในมืออยู่เหนืออกกว่าตามมายังหวยชุนงิ้มกล่าวว่า นับว่าเจ้ายังมีสายตาอยู่บ้างรู้จักฉายายี่เอี้ยตอนนี้ถอยไปด้านข้างให้กับเรา เบือนหน้ามายังท่งเทนขีเอ่ยสืบต่อ คำนวณตามท่าทีอันโอหังของเจ้าเมื่อครู่ความจริงไม่ควรอภัยละเว้นแต่ยี่เอี้ยไม่เคยฆ่าผู้ไร้ความผิดดังนั้นถอยไปพร้อมกับนางท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชา ท่านหาคนผิดไปแล้ว บุรุษชุดเงินฉายามังกรเกาะเงินแม้อารมณ์วู่วามแต่นิสัยซื่อตรงพอฟังจึงกล่าวอย่างงุนงง เจ้าทราบอย่างไรว่ายี่เอี้ยหาคนผิดไป พรรคยันจันทาต้องการหาท่งเทนคีบัดนี้ไม่ใช่พบผ่านแล้วหรือ ฉะไหนเรียกให้ล่าถอยไปด้านข้าง มังกรเกาะเงินยังไม่เข้าใจกล่าวว่า คนที่ยี่เอี้ยต้องการหาเกี่ยวข้องอันใดกับพรรคยันจันทาครานี้กลับเป็นท่งเทนขีงงงันไปตนเข้าใจว่าผู้มาเป็นคนของพรรคยันจันทามีคาดการกลับนอกเหนือความคาดหมายหวยชุนงิ้มสอดคำขึ้น อย่างนั้นท่านหากไม่ใช่สังกัดสำนักเล้งสัว คงเป็นคนของน้ำไหกระมัง มังกรเกาะเงินตัดบทว่ายี่เอี้ยมิได้สังกัดสำนักใดทั้งสิ้นท่องเทนขีงงันโวบกล่าวว่า มิได้สังกัดสำนักใดอย่างนั้นท่านสะกดติดตามมาถึงที่นี้เพียงเพื่อบอกฉายาของท่านต่อพวกเราหรือ